สวัสดีครับลุงกลึงสันติกระช่างและโคกหินตั้งซ่อมแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเบอร์โทรศูนย์แปดสามหนึ่งสองเก้าสี่สองห้าห้า ศูนย์แปดศูนย์สองศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าหกนะครับวันนี้ ทำการจัดส่ง โรตารี่ เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้า สี่ เอ็กซ์ นะครับที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับตอนนี้นี่นะครับชัยภูมินะครับกำลังจะเข้าชัยภูมินะครับ โรตารี่ เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้า สี่ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับใส่กับรถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ เราทำการจัดส่งนะครับมีอุปกรณ์ยกเรียบร้อยนะครับถึงบ้านลูกค้านะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วเรานะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา นะครับ คลิปนี้ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นะครับมาเจอกันที่บ้านลูกค้าได้เลยไป อ้าวครับตอนนี้ถึงบ้านลูกค้าไปที่เรียบร้อยนะครับทีมงานช่างเรานะครับ ช่างอาร์มเหมือนเดิมนะครับเป็นคนประกอบโรตารี่ให้กับลูกค้านะครับลูกค้าบอกว่าประกอบพร้อมใช้เลยนะครับ นะครับตัวนี้โรตารี่ เอฟ ที อาร์ หนึ่งแปดห้า สี่ เอ็กซ์ นะครับราคา ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับราคา ผมขายราคาเดียวกับบริษัทราคาเดียวกับโรงงานเลยนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ครับเดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทางเรานะครับบริการจัดส่งถึงที่นะครับ บริการทุกระดับประทับใจนะครับวันนี้เดินทางมาร้อยโลนิดๆนะครับมี มีส่วนลดให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ ส่งฟรีด้วยนะครับมาแค่ร้อยโลนะครับวันนี้มาใกล้นิดนึงนะครับ ปกติ ก็สองร้อยโลขึ้นนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับวันนี้ถึงบ้านคุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณพ่อฉลองฝางบ้านยางนะครับบ้านน้องหอย
ครับสวัสดีครับ
นะครับตำบลกุดชุมแสงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับโรตารี่หนึ่งแปดห้า สี่ เอ็กซ์ ตัวนี้คุณพ่อไปใส่รถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับเริ่มจากของแถมก่อนเลยนะครับเริ่มจากของแถม ผมแถมสลักให้คุณพ่อเด้อสามสามตัวแถมมาจากโรงงานนั่นแหละ แถมสลักแถมยอยนะครับ แถมเสื้อตัวนี้ผมแถมเสื้อให้ หมวกหมวกหมดผมเลยแถมเสื้อให้สองตัวนะครับแล้วก็แถมเสื้อจากทาง โคกหินตั้งตัวหนึ่งแล้วก็มี มีกระเป๋านะครับแล้วก็มีปฏิทินอีกสอง ฉบับนะครับจากโรงงานฟาร์มเทคนะครับแล้วก็ยอยนะครับยอย นะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยก็ได้ครับใบนะครับ ใบจะเป็นใบหนาเจ็ดมิลนะครับหนาพิเศษจากทางฟาร์มเทค ใบติดตัวโรตารี่ใหม่มาจะเป็นหนาเจ็ดมิลนะครับทางด้านห้องโซ่นะครับ ห้องโซ่จะเป็นโซ่เบอร์ร้อยยี่สิบแบบหนาหนาพิเศษจากทางฟาร์มเทค นะครับเบอร์ร้อยยี่สิบเหมือนกันกับทุกยี่ห้อแหละแต่เป็นตัวนี้จะเป็นแบบหนานะครับระบบระบบฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเหมือนเดิมนะครับ S curve เป็นตัว S นะครับปาดดินเรียบนะครับปาดดินเรียบ นะครับ ฝาท้ายหนาสามมิลนะครับชั้นแรกหนาสามมิลชั้นสอง ก็จะหนาสามมิลนะครับรวมเป็นหกมิลนะครับชั้นสองจะเสริมตรงขาสปริงนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นซูเปอร์เจนทีนะครับรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นใหม่ล่าสุดจะต่างจากตัวเก่าก็คือจะมีตาแมวดูละ รุ่นใหม่จะเป็นตาแมวดูครับดูระดับน้ำมันนะครับแล้วก็มีจุกเกลียว นะครับจุกเกลียวทั้งสองด้าน ด้านด้านห้องเกียร์กับด้านห้องโซ่นะครับ จะเป็นจุกเกลียวฝั่งฝั่งทางนี้นะครับจะเป็นห้องลูกปืนนะครับเป็นลูกปืนใหญ่นะครับขาสกีเป็นขาสกีสองชั้น นะครับกัน กันห้อง กันห้องลูกปืนอันหนึ่งกับกัน กันห้องลูกปืนอันแรกกับกันห้องลูกปืนอันสองนะครับเป็นหนาสองชั้นนะครับเราทำพวกอาจารย์มาให้จากทางร้านเรานะครับ จากร้านเราลูกกลึงสันติการช่างนะครับทำมาให้นะครับ เรื่องการรับประกันมีรับประกันหนึ่งปีจากทางบริษัทนะครับมีปัญหาเรื่องการใช้งานน้ำมันรั่วน้ำมันซึมหรือมีปัญหาเรื่องอะไรนะครับโทรเข้าบริษัทได้เลยนะครับเบอร์โทร ตามนี้นะครับ
ครับ
เบอร์โทรตามนี้ ฝ่ายเทคนิคสินค้าฝ่ายอะไรนะครับนี่มีเพจราคาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพจราคา เพจสินค้านะครับ วันนี้มีข่าวดีนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ท่านใดนะครับสนใจสินค้านะครับแต่เงินไม่ถึงเงินไม่พอนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์นะครับได้ที่สินเชื่อศักดิ์สยามทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ นะครับฝากกดติดตามทุกช่องทางที่เห็นเรานะครับฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับแล้วก็ท่านใดสนใจนะครับแต่ยังไม่รู้ว่ามีสาขาไหนไหนอยู่ใกล้บ้านนะครับเบอร์โทรเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกนะครับโทรมาสอบถามเราได้นะครับว่ามีสาขาไหนอยู่ใกล้บ้านแล้วก็มีเรื่องการผ่อนชำระแบบไหนอะไรยังไงนะครับโทรสอบถามเราได้นะครับ คุณพ่อครับวันนี้ผมขออนุญาตสัมภาษณ์สอบถามนิดนึงนะครับให้คุณพ่อพูดได้เลยนะครับคือ ผมอยากสอบถามว่าได้เบอร์โทรมาจากของเรามาจากช่องทางไหนครับ
ช่องทางในโทรศัพท์ครับ
ช่องทาง YouTube เนาะ
ครับ
ครับดูใน YouTube เห็นดูเห็นดูยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้เนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ ก็โทรไปหาเราเมื่อวานเนาะ
ครับผม
คุยกันถูกใจถูกคอก็เลยให้มาส่งวันนี้
ครับ
ครับวันนี้รู้เห็นว่าจะเอามาใช้งานเรื่องเรื่องปั่นอะไรครับ
ปั่นปลูกอ้อยครับ
ปลูกอ้อยเนาะ หลังจากตัดอ้อยเสร็จแล้วเราก็จะปั่นปลูกใหม่นะครับ
ครับผม
ครับตัวนี้มันเหมาะสำหรับ ทั้งนางานไร่และงานนาเนาะปั่นได้ทั้งไร่ทั้งนาทำนาก็ปั่นปลูกข้าวได้ จะปลูกอ้อยใหม่ก็ปลูกอ้อยหรือปลูกข้าวโพดหรือปลูกมันก็ปั่นได้ครับตัวนี้ใช้ได้ดีทั้งไร่และนาทั้งดินแห้งและดินน้ำ นะครับคุณพ่อเห็น โรตารี่จากทางฟาร์มเทคแล้วรู้สึกเป็นยังไงครับเห็นตัวจริงแล้ว
เห็นตัวจริงแล้วสวยดีครับ
ไอ้ดีรู้สึกถูกใจเนาะ
ถูกใจครับ
คุณพ่อถ้าเกิดเห็น ผลงานแล้วถ้าเกิดใช้ดีคุณพ่อฝากช่วยแนะนำคุณลูกค้าแถวบ้านหน่อยเนาะ
ครับผม
ครับสอบถามนะครับว่ารู้สึกประทับใจในที่เห็นผลงานและผมมาส่งรู้สึกประทับใจแบบแบบไหนอะไรยังไงไหมครับ
แต่ในนี้ว่าไม่มีเงินมัดจำแต่ว่าโทร ทันใจดีครับ
โทรมาส่งทันใจเนาะ
ครับทันใจดี
นัดวันหนึ่งประมาณไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงมาถึงแล้ว
ครับ
ครับรู้สึก
แต่ว่าโทรปั๊บเอาพรุ่งนี้ไหม
อ่าเอาวัน
เอาวันนี้ไหม เนี่ยถูกใจตอนนี้แหละครับ
<laughs> อย่างตรงนี้แหละนะครับแล้วก็มาส่งดีเนาะครับผมมีการถูกคอถูกใจ
ครับ
ครับโอเคครับวันนี้ขอขอขอบคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ